ตัดคนละอันกัน
ยังไงก็ไม่เหมือนกัน
เพราะมันใช้ตัวตัดคนละตัวแล้ว
พอถึงเวลาไปเยอะๆสมมติปั๊มไปสักห้าร้อยเหรียญแล้ว มันไม่เหลือมันไม่มันไม่มันสบายไม่ได้แล้วครับมัน
ไอ้ นี่เขาพยายามเสนอทฤษฎีเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นนะครับว่าให้ดูขอบตัด มึงไม่ดูหน้าพระกันเลยเหรอ
และก็หน้าพระอีกอย่างครับ ในแต่ละบล็อกก็จะไม่เหมือนกันด้วยหน้าพระเวลากระแทกลงไปแล้วเนี่ย ความหนาแน่นก็คือคือความหนาแน่นของแผ่นแผ่นแผ่นโลหะที่เขารีดมาเนี่ย มีความหนาแน่นของโครงสร้างโมเลกุลของโลหะไม่เท่ากันอีกมีความแข็งไม่เท่ากัน
บล็อก บล็อกทองคำต้องชัดเจนกว่าบล็อกอื่นๆนะครับ ถ้าบล็อกอื่นชัดกว่าบล็อกทองคำนะครับ อย่าเล่น
มันมันการใช้บล็อกทองคำอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงบล็อกทองคำมันเป็นบล็อกทองคำถูกไหมครับที่บอกว่าปั๊มออกมาแล้ว
เออ เออปั๊ม เหรียญทองคำ
ปั๊มเหรียญทองคำทำไมถึงทองคำถึงจะชัดเจนกว่าทองคำมีคุณสมบัติที่อ่อนตัวและนิ่มถูกไหม
และเขาจะปั๊มเป็นเหรียญแรก
แล้วเขาจะปั๊มเป็นชุดแรกๆชุดแรกๆคือบล็อกไม่พิมพ์ยังสวยอยู่เลยยังกริบอยู่เลยยังเปิด
ชุดแรก